สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงนุชปัตมาสาและ
และหนูเด็กหญิงนิอาลิฟาแม่เราะ
วันนี้พวกหนูมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง Good Dream
Good Pillow
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ปัจจุบันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดหลังและปวดต้นคอ เนื่องมาจากการต้องทำงานในท่าเดิมๆจนปวดเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมและ การก้มหน้าเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อนั้นเมื่อยล้าและแต่ละคนก็อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไป เช่น การเอาหมอนหนุนบริเวณหลังหรือเอวค่ะ หากหมอนที่นำมาใช้นั้นไม่มีคุณภาพและไม่ดูแลทำความสะอาด ก็อาจจะ ไม่ถูกตามสรีระก็อาจจะเกิดการปวดรุนแรงมากยิ่งขึ้น และกระทบต่อผลการนอนที่ไม่เพียงพอ หากหมอน ก็แน่นอนการนอนหลับพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ เช่น การนอนหลับเป็นสิ่งที่ดี แน่นอนว่าอุปกรณ์สำคัญนั่นก็คือ หมอน หากหมอนนั้นไม่มีคุณภาพ และไม่ดูแลทำความสะอาด ก็อาจจะเกิดไรฝุ่น ดังนั้นเราจึงจัดทำโครงงานที่จะช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับการปวดหลัง ปวดไหล่ และปัญหาเรื่องไรฝุ่นค่ะ จนเราได้พบวิธีทำหมอนจากหลอดพลาสติก หมอนจากหลอดพลาสติกนั้นมีประโยชน์มากมาย เช่น การจดจำสีการจดจำสรีระของผู้ใช้ และสิ่งสำคัญคือช่วยให้มั่นใจได้ว่าไม่ก่อให้เกิดปัญหาไรฝุ่น และช่วยเพิ่มกลิ่นหอมจากน้ำมัน โดยเพิ่มกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมหอมระเหย และเครื่องเทศชนิดต่างๆ การกระทำเหล่านี้ส่งผลให้หมอนนั้นมีคุณภาพที่ดี ราคาถูกและสามารถจัดทำเองได้อย่างง่ายค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ในการทำหมอนสุขภาพ คือ หลอดพลาสติก ผ้าลวดลายสวยงาม ผ้าด้ายดิบขาว ผ้าตะข่ายโป่ง ซิป เข็มเย็บผ้า ด้าย ตีนตะข่าย เครื่องเทศ ต่างๆ คือ กานพลู อบเชย และโป่ยกั๊กค่ะ
เรามาดูการทำดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรก ตัดหลอดให้มีขนาดความยาวประมาณ1เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2นำผ้าขาวมาเย็บประกบเข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่ 3 ตกแต่งตามใจชอบ ใช้สำหรับเป็นปลอกหมอนเพื่อที่จะใส่ไส้บรรจุหลอดพลาสติก และ เครื่องเทศชนิดต่างๆ หลังจากนั้นให้ปิดซิปให้เรียบร้อยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปขั้นการเตรียมเครื่องเทศ คือจัดเตรียมเครื่องเทศต่างๆ ชั่งตามน้ำหนักดังนี้ค่ะ กานพลู อบเชย และโป่ยกั๊กจำนวน 30 กรัม นำเครื่องเทศที่ชั่งแล้วนำมาตากแดดให้แห้ง เพื่อป้องกันเชื้อรา นำเครื่องเทศที่ผ่านการตากจนแห้งเรียบร้อย ใส่ในถุงผ้าโปร่ง การประกอบหมอนสุขภาพ 1. นำหลอดกาแฟ ซึ่งตัดเตรียมไว้ขนาด 1 เซนติเมตร ใส่ลงในไส้ในหมอนที่ทำจากผ้าด้ายดิบขาว 2. นำเครื่องเทศใส่ลงในช่องของไส้ในหมอนอีกข้าง รูดซิปปิดให้แน่น 3. นำหมอนสุขภาพทดลองกับผู้ที่มีอาการปวดต้นคอ ปวดไหล่และปวดหลัง พร้อมทั้งสำรวจความพึงพอใจจากผู้ที่ทดลองใช้จำนวน 20 คน
สรุปผลการทดลอง ข้อแรก หมอนสุขภาพ สามารถป้องกันไรฝุ่น และไม่ก่อให้เกิดปัญหาจากโรคภูมิแพ้จากไรฝุ่น และนอกจากนี้ยังสามารถถอดไส้ปลอกหมอน และไส้หมอนมาล้างทำความสะอาดได้ ข้อ 2 หมอนสุขภาพสามารถใช้วัสดุรองรับสรีระได้อย่างเหมาะสม และลักษณะมันจะคล้ายกับกุญแจปบนก้อนดินน้ำมัน มันจะทิ้งร่องรอยกระดูกเอาไว้ และมันเหมาะสมกับผู้ใช้ มันเหมาะสมกับของผู้นอน
ข้อ 3 หมอนสุขภาพที่มีกลิ่นหอมจากเครื่องเทศ กลิ่นบำบัด หรือน้ำมันหอมระเหยตามความต้องการของผู้ใช้ ข้อ 4 ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์จากเศษวัสดุ ประหยัดและใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นค่ะ
สำหรับวันนี้พวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ